เถอะ
แล้วว่ามื้อแล้วว่ามื้อนั้นน่ะ สามพันแปด แล้วว่ะ
สามพันห้า
แม่นบ่
ห้าเจ็ดสี่สิบห้า สามเจ็ดเท่าเอสเออถ้า
อืม
ว่า
เฮาไปเอาเองเพิ่นก็ ราคาหนึงเนาะ
รถไหน
อ่า คันเรามาส่งหลายก้อนบัดก้อน สี่พันแล้วว่ะ
เอาไว้ก้อนละสามพันกับสามเจ็ดกับเท่าเอสนะสามพันป
ของประตูเราสิก่อคันใด นี่หนาวใส่ชงมือบ่มื้อนี้ จักสิใช้ฮอดใช้แล้วบ่ ฝากติดตามและให้กำลังใจคือเก่าขอบคุญขอบคุณ
จับเดี๋ยวจับจับแมสเดี๋ยวดู
จับแมทจับแมทตู้ เฮ็ดนี่ เฮ็ดให้มันได้แบบมันด้วยมันจะงาม อ้าผู้บอกเฮามาแหละ
บอก
พอดีมาทันเวลาพอดีบอกก็ได้โห ไปเอาบล็อกมาเพิ่ม อืม <laughs>
ขุดลงเลยกอกอเป็นกอเลยเป็นกอเนี่ยขุดลงมันได้มันเคยเปียกนี่
อืม
ตัดเปียก
จัด
จังคันแล้วเนาะ
ป้าตะกะตาจนกองก้น <laughs> รถกะมันหนาวบ่ได้มันก็บ่ได้อาบน้ำคือกันกับคน <laughs>
โอ้รถมันกระดาวเลย
รถก็หนาวคือกัน อืม
มันอะไรเติบนี่
อืม เป็นจังไดทั้งสาย เมาบ่เฮ้ย ฮะ วินในหนึ่งว้าว
ซูเปอร์ซูเปอร์
เอาขึ้นเทิงขึ้นเทิง วินแล้วอ่ะ
เมื่อจะพูดทีพี
<laughs> ชูเฟอร์ชูเฟอร์วัยรุ่นบ่
ลงไปแล้วพูดกอเป็นกอบนี่ก่อนนี่
เออ
เป็นกอบเป็นกอบไปเลยกระแทก ตัดโหลดตัด นั่นแล้ว
แต่ตามที่ตามที่รถมา
กอ กอไปนี่พี่กรนี่ แล้วคนอยู่ใกล้ๆมัน
<laughs>
ถึงว่าถึงวันนั้นแล้วเนาะ ยังเอาหน้ามาเออ
น้ำเปียกวะ โอ้ยแม่นั่นกระตาความเนาะเบิ่งแน่พู กระตุกน้ำ อืมน้ำกินอยู่หั่น
โลดว่างเลยก็ว่างโลด
อืม
มาฮอดตี
เจ็ดสิบก้อนเท่าไดนี่เจ็ดสิบก้อนนี่
สองแสนซาวสี่
สองแสนเศร้าสี่ก้อนเท่าไดฮะ เจ็ดสิบก้อนสองแสนเศร้าสี่
สี่เจ็ดกับสองแปด
เพราะว่าเราไปเอาเองแล้วอาจสิให้ก้อนสองร้อยเอ้ยสองสามพันแปดบ่จัก
เออ สี่เจ็ดสองแปดยังไงสารวัตรก่อนสี่พันกับยังเงินสองแสนแปด
อืม
อันนี้สองแสนสี่แล้ววะ
สองแสนสี่บ่ฮัม
สองแสนซาวสี่
สองแสนเศร้าสี่
เออทำปัญหาเถอะ
แล้วว่ามื้อแล้วว่ามื้อนั้นน่ะสามพันแปดแล้วว่ะ
ทำปัญหา
แม่นบ่
ห้าเจ็ดสี่สิบห้า สามเจ็ดเท่าเอสเออถ้าว่าไป
อืม เราไปเอาเองเพิ่นก็ ราคาหนึ่งเนาะ
รถไหน
อ่า คันเรามาส่งหลายก้อนบัดก้อนสี่พันแล้วว่ะ
เอาไว้ก้อนในสามพันกับสามเจ็ดกับเท่าเอสนะสามพันปลายสามพันห้านี่
มื้อเด้อเราสิลองไล่เบิ่งบัดนี้
ลองไล่เบิ่งเลย
สาแล้ว
นี่ละ สองพันห้าสองพันหกนี่แหละ แถวนี้แหละ
นี่ได้จะหน่อยดิจุดเจือได้จะหน่อย
หน่อยนี่เพิ่นก็บ่มาส่งคันเราบ่เอาเอง
เอาดินบล็อกน้ำนี่เฮ็ดดินบล็อกเลย ที่ดินบล็อกขายเหรอ
ปัญหา
ถือว่าถูกอยู่บอกเพิ่นก็ได้
คือก็มาหน่อยเนาะ
อืมมันก็พอดีบ่หนักเนาะมันก็แน่นหนาอยู่มันน้อยก็ได้ อืม ประตู แล้วก็เห็นเฮาย่องว่าบ่หนาวสิลมมาแล้วบ่ตู้เอ้ยบัดนี้ เออ
เมื่อคืนเนี่ยมันจะแจ้งว่าเด็กๆว่าว่าชาดูอู้อู้ไม่อ่ะ
แม่นบ่ เซ็นอยู่ว่าคืนนี่
เฮ้ยเช่นเมื่อคืน
<laughs> ใจใจตอนเช้าบ่
เจ้าก็บ่ได้จ่ายครับ เมื่อวันแรกจะจ่ายวันเดียว
บอกแล้วเมื่อมาแรงหนาวเราบ่ใจ
เมื่อแรกก็หยุดอีกกว่า
<laughs> บ่ใจจักเทื่อไม่ตู้ให้บ่แฮงแล้วเจ้า
ใช่ก็หยุดบ้านพุ่น มันชอบแล้ว
<laughs> เจ้านอนนาบ่
นอนอยู่หน้าเมื่อ
เออเรานอนบ้านไปตู้นะ
เมื่อคืนนี่ก็เข้าบ้านเขาไปหาเพิ่น
อืมอืม
ก็จะออกมานะ
<laughs> เออคักๆๆ
อยู่ผู้เดียวห้อยเช่นไปตลอด
<laughs>
เอามึงเพิ่นเพิ่นเอาราชาไปหมก ไปเขาไปอัน เสร็จอะไรชื่อจุดชก
ประตูเฮาเฮ็ดบันได
ไปเดินมาเดินไปเดินมาเมื่อยขับรถ
อืม <laughs> ทางประตูเฮาก็ได้คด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 เด้อ กันได้ มื้อนี้วันที่หยังมื้อนี้ยี่สิบสี่บ่ ฮะแม่นซะบ่ บ่ได้เข้าดาวง่ายได้จ้ะ <laughs> บ่จื้อมื้อ เออยี่สิบสาม ที่ยี่สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พอดีเจ็ดมื้อนี้พอดีอาทิตย์หนึ่ง สองคนเฮ็ดก่อเฮือนหลังบักใหญ่ ก็ถือว่าไวพอสมควร บ่ได้ไวนิดหน่อยจักดิไวหลายอีหลี ขนาดมาสวย เพื่อมาฮอดก็เก้าโมง มื้อนี้แฮ่งสวยมื้อนี้ มื้อสุดท้าย
คือขาย
มาฮอด เก้าโมงครึ่ง
ไปทีเดียวมันแห้งสวย
<laughs>
หน้าที่ว่าจะเรียกแห้งมาแต่เช้าแห้งสวย
เอาเพิ่นมาแบบดำหน้าให้แล้ว สิแล้วตอนนั้นเพิ่นแห้งบ่แล้ว
ยาดอกก็แล้วแล้วอยู่แล้วที่มื้อนี้
เออ เออแล้วมันแห้งนั้นแล้ว
ก้าวฮะก้าวอะไรจะเบิ้ลมือ
แม่นมื้อนี้
แล้วแล้วแล้ว
นี่คือกันแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปกับเบิ้ลมือคือเขา
<coughs> ของประตูเราสิก่อคันใด ตูนมาแล้วเฮาพ่อเอง
ไหนจะบอก
<laughs>
เยอะจะบอก
เออ
เอ๊ะจะบ่แล้ว เขาเลือกตัวคันใดนะนี่ ห้องเกี่ยวก็ก็แล้วเลยห้อง
มีแต่คันไดหันเพิ่นกันเนาะ
อืม
นี่รถเพิ่นสิตั้งบล็อกแก้วขึ้นอีกมัน อ๋อกำลังสิตั้งอยู่ มามาเลาะเบิ่งทางพี่ก่อน อืมเอาเอา มันจากแสงแดดแย่แหน่จักหน่อยอืม มีแสงแดด อ่าเพิ่นตั้งเบิ่งว่าตั้งบล็อกแก้วกัน
ตัดดินบล็อกกับดินบล็อกอันนี้เนาะอยู่ว่าแข็งเลยนะ เอาดินบล็อกนี่ก็ไปเปลี่ยนเอา
อ่ะกำลังตั้งบล็อกแก้ว แล้วพี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ <coughs> อันยังไงมานี่ ทางสร้างตั้งบล็อกแก้วก็ตัวนี้แล้วก็ข้างในแล้วก็ถือว่า จบ งานนี้มันจบ อ่าเฮาก็ถ้าปิดจ็อบก็จ่ายเงิน จ่ายเงินก็ติดตามไปเบิ่งนำกัน อ่าว่าสิไปต่อสิเฮ็ดต่อหรือสิหยุดก่อนหรือจั่งใด ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดก่อนเฮ็ดแล้วก่อนจ่ายเงินจ่ายคำแล้วจั่งถามไป ว่าพักบ่หรือว่าจั่งใด <laughs> มื้อนี้หนาวใส่ชงมือบ่มื้อนี้ จักสิใส่ฮอดใส่แล้วบ่
หอดไปแล้ว
<laughs> จักมันสิหลุดออกตอนใด <laughs>
ไปซื้อดอก
อืม
ก็บอกบ่บาดมือ
มันหนาวเนาะมันเฮาจับหยังมันก็คือเจ็บ มาเบิ่งทั้งคนกัน
อืมโดยสบายดี
อืมล้างดีๆเด้อของอยู่ตลาด อืม ต้มแล้วบ่น้ำ
ต้มเหรอ
อืมต้มมันฟดแล้วก็เอาลง
โดย
เอ้า กินข้าวกันยังคือลุกไวแท้บัดนี้ ฮะ
สบายดี
<laughs> อืมได้ยังกินกินนี่
กับไข่ไก่กับปิ้งไก่
ไข่กับปิ้งไก่อื
โดย
ม เอา อิ่มแล้วบ่ อิ่มเรียบร้อยแล้วอืม อิ่มเรียบร้อยว่าซั่นอ้าว อ่าอีกบ่ดนบ่นานอ่า อีกบ่โดนตอนเที่ยงนี่แหละ แล้วแน่นอนอ่า เลาะเบิ่งรอบๆกัน อืม
ไม่จะบอกนะ
บ่ไหวพู้เฮือนน้องน้องแต๋วก็ เพิ่นกำลังเช็ดคันไดแม่นหยัง <laughs> เช็ดคันไดบ่บัดนี้
เออเฮ็ดกันได้ดอกบ่ได้ขึ้นดอกตัวนี้
เออ เออ
กับเราไปโกนนะ
ยังแต่คันไดบ่บัดนี้
อืม
แล้วเบิดแล้วบ่ทางใน
แล้วเรียบร้อยไปแล้ว
อ้าวเหลือแต่คันไดบัดนี้ เหลือข้างเดียวเท่านี้บ่ เออทางนั้นนำ
ยังรถตำยังก็เช่านี่
ฮะ
อยู่ชนามชัย
รถตำ เฮามาก่อนเด้อเด้
มาก่อนมั้งแต่เคยไปเห็นปู จักมันงูจักมันแบก
โอ้ที่ว่าอันนั้นยันหมา
บ้านเขาล่างรถทันนี้
โอ้ยันหมา
ดำๆมันเนี่ย
รถตำมาติ
จังหวะคันมากันมันหมด มาเลยบอกยังไง
มาว่าไงดิ จะไปฮอดไสโนเพิ่นว่าเช้านี่
ไปเอาละน้องชาวอยู่ห้องหมอเด้
อ
เกิดลูก
ืมเกิด
เกิดเกิดได้อยู่นานี่ได้ชามโมงได้บัดนี้
แห่
ใส่แห่หมออกบัดนี้ตายคืนช่องเทื่อชามเทื่อ
อื ม
ไปชุกกีฬาก็ช่องเทื่อตายคอยว่าปุ๊บคอยสิกล้าบ่ไปฮอดชิโนขึ้นไปใจ
อืมอืมอืม อ่าเช้าแล้วบ่วันนี้
โอ้ยตื่มเลือดช่องทองมันก็เช้าเลย
อ๋อ
มันคนมันมีเลือด
<laughs>
ดีเด้อ
แห่บ่ออก
โดยสบายดี
แห่บ่ออกเลือดก็ออกหลายมันก็เบิดเลือด
โอ้แห่บ่ออกได้ลูกแต่แห่บ่ออกอ๋อ
เลือดเลือดมันก็ออกหลายเกินบัดนี้
เออเออเออ
บอกกระแตมันขาดเลือดอยู่แล้วไป
ยังสิบปลายเปอร์เซ็นต์ที่ซื้อเลือดในร่างกาย
เราไปพักท้องเลือดยังสิบห้าเปอร์เซ็นต์ท่านหมอว่าให้ใช้เลือด
เออ
ก็แล้วไม่ใช่
แล้วมาแล้วบ่แต่ห้องหมอบัดนี้
เออมาเลย
เขาใส่เลือดนั่นแหละก็มาแล้ว
อืม
ออกอยู่หน้าอีกคือเก่า
นะ นะ
อ๋อได้ลูกอยู่นาแหละแห่บ่ออกแล้วเอาไปหาหมอ
รถไทยเขาไปชุกศิลาคืนวานเลย
อืม อืมอืมอืม
ไปชุกศิลาก็ยังมาออกโทรหาคอยแต่เช้าบุญวาน
อ๋อ
เยียบไปส่งเขาอยู่ชิโนบุญเพราะว่ากันใจไก่ชิฮอดชิโนบ่บ่
อืมอืม แล้วเราแข็งแรงขึ้นแล้วบ่ซะอืม
เช้านี้ไปเอาอีกไปรับเอาอยู่เขาอยู่พุ่น
เออแต่ว่าก็ไข้แน่แล้วติ
เออใครแล้วยังได้เลย
อืมอืมอืม
คือคือคือว่ารถพอมันแล่นออกแล่นออกไป
ว่าจะไปชิโนพอเขาอยู่บ้านโน้นนั่นเขาเขาจะตีแก่เขาก็แล่นเลยเลย
แล้ว แล้วแล้วบ่เพิ่นเฮ็ดคันใดทางน่ะ
แต่แต่ครับแล้วก่อน
จะแล้วไปฮอดมาของมามันแล้ว
เออกำลังเฮ็ด อืม
วะเออย่างเขาว่าที่บ่จื้อรถเลย
โอ้รถบอลชนกันนั้น
ไปเนี่ย
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดขึ้นทางนี้บัดนี้
สี่ห้าคัน จะไปเป็นไฟ
ไปไปเขา
หยัง
โอ้ก็บักเรียกันแล้วสองคนเขา
ซองหาหยัง จักได้ยินแต่เสียง <laughs> แต่ได้ยินเสียงไห้แล้วโป๊ะไปแล้ว <laughs> ลูกน้ำฝนบ่ยันน่ะมันถ่ายฮะพี่น้องเอ้ยที่ทางเฮือนนางแตวก็กำลังเฮ็ดคันไดอยู่แต่ทางสบุญก็ถ่ายอัปเดตให้เบิ่งทางเฮือนน้องน้ำฝนเป็นขั้นเป็นตอนมื้อนี้แล้วแน่นอนทางเฮือนน้องน้ำฝนก็ได้อ่าแต่สบุญก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้อ่าขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมโอเคมาทางนี้อ้ายเฮาตั้งบล็อกแก้วล่ะสิแล้วล่ะเหลืออยู่ในเหลืออยู่สองก้อนอืมถือว่าไวพอสมควรอืมสิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหาจั่งใดก็ฝากติดตามและให้กำลังใจคือเก่าขอบคุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและบ่ข้ามโฆษณาอ่าขอบคุญขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเห็นทางท้องใสก็ซอยหิ้วไปอืมก่อเป็นบ่ท้องใส <laughs> อย่ามันงามติเอออย่ามันงามบ่ต้องก่อดอก <laughs> อืมอ๋อ พอดีงาม ใส่หกก้อน อยู่ทางเข้าประตู หาคลิปนี้สบุญขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละ ไปแล้วเด้อเนาะอ่า เดี๋ยวให้ทางอ้ายเพิ่นอ่าก็แล้วก่อนสิอัปเดตเบิ่งคักๆทางด้านในเพิ่น ซองใส่เอ้ย ทรายอันกองขี้เหงื่อรุผู้พี่ทางผู้ใส่ล้อมาใส่คันไดเด้ออืม ฮะ
ใช้ดินก่อนบ่
ฮะ
ใช้ดินใช้ดินกันบ่แม่
เอ้าธรรมดาแล้วเฮ้ย อาโตสิไปใช่จ้ะ
เอานี่แหละหาดินเนี่ย
เออพูนดินทรายผู้ก็ได้ผู้ดินทราย
มันใส่เลยเต็มเลยเนาะ
แม่นเอามาใส่รถอืม โยมาใส่รถ หาส่วนไปผู้ส่วนเอาบ่อนใดมันขี้ไล่นั่นแหละเลือกเอา อืมอ่ะไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละสำบายดี